มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการบานไม่รู้โรยช่วงสูงวัยใครๆก็รักวันนี้เราไปเรียนรู้โรคซึมเศร้าในเด็กการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าการให้กำลังใจและการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคซึมเศร้าท่านผู้ฟังคะจากคำถามที่ว่าเด็กเป็นโรคซึมเศร้าได้ไหมโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้กับทุกช่วงอายุค่ะรวมทั้งในเด็กด้วยซึ่งอาการของโรคซึมเศร้าในเด็กจะมีลักษณะหลากหลายบางคนแสดงออกด้วยอาการก้าวร้าวอาละวาดร้องไห้ง่ายในขณะที่บางคนมีอาการเศร้าซึมมีความรู้สึกสิ้นหวังเวลาถูกปฏิเสธถูกขัดใจก็จะอ่อนไหวง่ายกว่าปกติใช้คำพูดรุนแรงบ่นปวดหัวปวดท้องรู้สึกไร้ค่าไม่มีสมาธิคิดถึงความตายคล้ายกับที่ผู้ใหญ่เป็นหรือบางคนอาจมีอาการให้เห็นได้จากการไม่เข้าสังคมในช่วงเริ่มต้นของอาการซึ่งอาการเหล่านี้จะเป็นอยู่นานเป็นสัปดาห์เด็กส่วนใหญ่ที่มีอาการของโรคซึมเศร้ามักจะมีปัญหาในด้านการเรียนรู้ร่วมด้วยค่ะการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยโรคซึมเศร้าจะเริ่มจากการสอบถามอาการผลกระทบที่เกิดขึ้นและระดับความรุนแรงลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันโรคประจำตัวยาที่กินอยู่รวมถึงประวัติของครอบครัวโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะประเมินร่วมกับบุคลิกภาพที่สังเกตได้ทำแบบทดสอบทางจิตวิทยาเพื่อนำผลมาประเมินว่าผู้ป่วยควรได้รับการรักษาในแนวทางใดเช่นการรักษาด้วยยาการใช้จิตบำบัดเป็นต้นค่ะท่านผู้ฟังคะการให้กำลังใจและการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเมื่อเราพบหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเราควรจะเรียนรู้วิธีการที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกมีค่ามีกำลังใจในชีวิตมากขึ้นการให้กำลังใจผู้ป่วยการเป็นผู้ฟังที่ดีจะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลายขึ้นผู้ใกล้ชิดสามารถที่จะสื่อสารกับผู้ป่วยด้วยประโยคเหล่านี้เช่นเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะฉันจะอยู่ข้างๆเธอเองฉันอาจจะไม่เข้าใจเธอแต่ฉันเป็นห่วงและอยากช่วยเธอนะเธอไหวไหมเธอเหนื่อยมากไหม ชีวิตเธอสำคัญกับฉันมากๆนะเธออยากให้เราช่วยอะไรบ้างบอกได้นะเราอยากช่วยข้อความดังกล่าวนี้นะคะท่านผู้ฟังจะช่วยให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าไม่รู้สึกกดดันและทำให้ผู้ป่วยได้พูดถึงความคิดของตนเองได้มากขึ้นส่วนคำที่ชวนให้ผู้ป่วยคิดเปรียบเทียบหรือแสดงความไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องซึมเศร้าและจากการที่ผู้ป่วยมีปัญหาในกระบวนการคิดจากภาวะความเจ็บป่วยอยู่ยิ่งจะเป็นการซ้ำเติมเป็นคำที่ไม่ควรพูดเช่นเธอคิดไปเองใครๆก็เคยผ่านเรื่องแบบนี้ทั้งนั้นแหละมองโลกในแง่ดีดูสิ ชีวิตมีอะไรอีกตั้งแยะ ทำไมถึงอยากตายล่ะ หัดช่วยตัวเองบ้างสิ หยุดคิดเรื่องที่จะทำให้เครียดสิ ทำไมยังไม่หายล่ะ มีคนที่แย่กว่าเราอีกตั้งแยะ เขายังสู้ได้เลย เป็นต้นค่ะ